살고자 했던, 죽고자 했던 희망 모두 비루한 욕망이었다.
두 개의 칼날이란 있을 수 없지. 생명의 존엄성, 비정함이 곧 힘.
빛으로 추악함을 밝히고 어둠으로 정화하리. 죽음으로 타파라!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมาสรุป patch อัปเดตกันนะคะ ที่เพิ่งอัพเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้กันเลยค่ะ กับ patch อัปเดตที่ซ่อนกลุ่มเงามืดนั่นเองค่ะ โดยบอกเลยว่า patch นี้นะคะ เป็น patch ที่ไออยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะคะ หรือแม้กระทั่งผู้เล่นเก่าที่กำลังรอคอยที่อยากจะให้ตัวเกมเนี่ยอัปเดต patch UE สี่ มาใช่ไหม ควรจะมาศึกษา patch นี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งใน patch นี้นะคะจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะคะ กับ raid dungeon ใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า raid dungeon ที่ซ่อนกลุ่มเงามืดดับแสงค่ะ raid นี้นะคะก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง raid ที่แตกต่างจาก raid อื่นๆที่ผ่านมากันเลยนะคะ เพราะว่า raid dungeon นี้นะคะ มีบอสที่เราสามารถพิชิตได้เนี่ยเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ ก็จะมีบอสแรกนะคะที่ชื่อว่าผู้เฒ่าอสรพิษนะคะ แล้วก็บอสที่สองที่เป็น boss fight สุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่าแม่มดฮึกวอนค่ะ โดย raid dungeon นี้นะคะ เราก็สามารถเข้าร่วมไปพิชิตกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะสามารถเข้า raid dungeon นี้ได้เนี่ยก็จะต้องไปรับ quest แล้วก็ทำ quest เนื้อเรื่อง side story ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อจะเปิดพื้นที่ใหม่เนาะ แล้วก็จะได้สามารถเข้าสู่พื้นที่ raid dungeon ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้าเกมมาเนี่ยเราต้องการที่จะเปิดเนื้อเรื่องในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องกดตัว J ก่อนเลยค่ะ แล้วก็กดตรงที่จดหมายเข้านะคะ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันค่ะ ก็จะเป็น quest ฟ้าอันนี้นะคะ กับ quest สีส้มค่ะ ที่เป็น Side Story Raid Dungeon ตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งชื่อ quest เนี่ยมันก็จะเป็นบทที่ สาม การแก้แค้นอันมืดมิดเนาะ ตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะต้องไปรับ quest แล้วก็ทำ quest ให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็ quest ฟ้าอันนี้เนี่ยก็อย่าลืมทำด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กดรับ quest ที่เป็นของรางวัลรายอาทิตย์สำหรับการลง raid dungeon ตัวนี้ด้วยนะ พูดง่ายๆเลยก็คือทำควบกันไปได้เลยนะคะ ตั้งแต่ quest ส้มกับ quest ฟ้านะคะ มันเดินเส้นเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สามารถกดรับแล้วก็ทำได้เลยทุกคนเนาะ ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ลง raid นี้ก็ตามนะคะ แต่ก็สามารถไปกดรับ quest แล้วก็เปิดพื้นที่ map ก่อนได้เหมือนกันนะ ซึ่งเนื้อเรื่องของ raid dungeon นี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับหนึ่งในเจ็ดของเจ้าสำนักอะเออ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เนื้อเรื่องแบบว่ามากกว่านี้นะคะ ก็จะต้องไปพิชิต raid dungeon นี้ให้สำเร็จกันได้แล้วนะคะ และในเมื่ออัปเดต raid dungeon มาขนาดนี้นะคะ ก็จะต้องอัปเดตไอเทม gen ใหม่มาด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็น gen ของแม่มดฮึกวอนนะคะ ก็ถือว่าเป็นไอเทมใหม่ล่าสุดใน patch อัปเดตนี้กันเลยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Soul Shield กันเลยเนาะ Soul Shield แปดแผ่นเซตใหม่เนี่ยก็จะใช้ชื่อว่า Soul Shield เซตเงาอสูรเกล็ดนิลนะคะ หนึ่งถึงแปด แผ่นเช่นเคยนะคะ สามารถไปหาไอเทมพวกนี้ได้จาก raid dungeon ตัวนี้นะคะ หรือก็สามารถสะสมไอเทมนะคะ ซึ่งจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่าเหล็กฮึกวอนเนี่ยมาแลกที่ เอ็น พี ซี ก็ได้นะคะ แต่ก็เหมือนเดิมอ่ะ เราจะแลกได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง แผ่นเท่านั้นนะคะ โดยการที่ใช้ไอเทมแลกเนาะ ส่วนแผ่นที่ สาม ถึงแผ่นที่ แปด เนี่ย เราจะต้องแบบไปผ่าน raid dungeon ตัวนี้ซะก่อนนะคะ จึงจะสามารถใช้ไอเทมมาแลกได้ทั้งหมดตรงนี้เนาะ ต่อด้วยอาวุธ gen ใหม่นะคะ ซึ่งจะต่อจากอาวุธซอนพุงขั้นเก้าเลยนะคะ ก็จะใช้ชื่อว่าอาวุธฮึกวอนค่ะ อันนี้นะคะก็จะปลดขั้นตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่หกกันเลยนะคะ ส่วนวิธีการขึ้นขั้นก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะต้องแบบไปหาไอเทมที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยน gen เนาะ ซึ่งไอเทมที่ว่านี้นะคะ ก็ต้องไปพิชิต raid dungeon ตรงนี้ให้สำเร็จก่อนนะคะ จึงจะสามารถขึ้นขั้นใหม่อันนี้กันได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการขึ้นขั้นอาวุธตรงนี้นะคะ ก็บอกก่อนเลยว่าใครที่ได้ทำการตีบวกอาวุธของซอนพุงเอาไว้แล้วนะคะ ที่จะเป็นบวกสีม่วงตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยน gen จากซอนพุงไปเป็นฮึกวอนนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า ในส่วนที่เราบวกเนี่ยจะไม่หายไปนะคะ สามารถสืบทอดต่อ gen ใหม่ได้เลย อ่า ดีงามมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงในส่วนนี้กันไปนะคะ ว่าจะต้องแบบมาตีบวกใหม่หรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องตีใหม่นะคะ สามารถต่อยอดกันไปได้เลยเนาะ และไอเทม gen ใหม่ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ นั่นก็เพราะว่าป้ายหรือว่าตราราชสีห์ตามังกรเนี่ยก็มี gen ใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยสามารถหาได้จากการลง raid dungeon ใหม่อันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีทั้งตาราชสีห์แล้วก็ตามังกรเลยนะ โดยตาราชสีห์นะคะ สามารถ drop ได้จากบอสตัวแรกหรือก็คือบอสผู้เฒ่าอสรพิษนะคะ ส่วนตรามังกรเนี่ยก็จะได้จากบอสตัวที่สองนะคะ หรือก็คือบอสไฟที่ชื่อว่าแม่มดฮึกวอนนะคะ รวมทั้งได้เพิ่มไอเทมสำหรับสลับสายตรามังกรแล้วก็ตาราชสีห์นะคะ หรือก็คือพวกป้ายตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถดูได้ที่ Dragon Express ในตัวละครเราเนาะ ก็จะมี สาม ไอเทมด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ชิ้นส่วนความพิโรธ ชิ้นส่วนความทรมาน แล้วก็ชิ้นส่วนความพินาศนะคะ ซึ่ง สาม ชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับสลับสายตรามังกร แล้วก็ตาราชสีห์ที่เป็น gen ของฮึกวอน หรือว่า gen ใหม่เท่านั้นนะคะ ก็จบไปกับอัปเดตส่วนแรกในเรื่อง raid dungeon ที่ซ่อนกลุ่มเงามืดดับแสงกันแล้วนะคะ ทีนี้นะคะในเมื่อเราพูดถึง raid dungeon ที่เขาอัปเดตเข้ามากันแล้วเนี่ย อายก็เลยอยากจะขอแวะอัปเดตกิจกรรมพิเศษที่เขาต้อนรับ raid dungeon ใหม่นี้กันค่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่ามันก็ต้องหนีไม่พ้นกับกิจกรรมพิเศษตั้งปาร์ตี้พิชิต raid dungeon แจกไอเทมตามคำขอนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็บอกเลยว่าระยะเวลาเนี่ยให้มาแบบจุใจสุดๆเลยนะคะ ซึ่งมันก็เริ่มกิจกรรมนี้เนาะตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ก็คือระยะเวลาที่เขาเพิ่งอัปเดต patch กันมาเลยเนาะสิ้นสุดในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ โอ้โห เวลานี่คือแทบจะหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถตั้งทีมนะคะ มาพิชิต raid นี้กันได้นะคะ โดยของรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ให้ของรางวัลมากถึง สาม ลำดับด้วยกันค่ะ โดยลำดับที่หนึ่งนะคะ ได้เงินรางวัลไปถึง สาม ล้าน diamond นะคะ อันนี้หาร สิบสอง คนนะคะ เดี๋ยวตกใจกันซะก่อน แล้วก็สามารถขอชุดเซตได้คนละ หนึ่ง ชุดเซตด้วย โอ้โห โดยเซตนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งชุดอาวุธแล้วก็สัตว์เลี้ยงเลยนะคะ สิบสอง คนนี่คือเลือกกันได้แบบไม่ซ้ำกันเลยนะ ต่อด้วยของรางวัลลำดับที่สองนะคะ ก็จะได้เงินรางวัลไปถึง หนึ่งล้านห้าแสน diamond นะคะ แล้วก็ทั้งทีมค่ะ สามารถขอชุดเซตได้คนละ หนึ่ง เซตเช่นกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ของรางวัลในลำดับที่สามนะคะ จะไม่ได้เงินรางวัลนะคะ แต่ว่าสามารถขอชุดแฟชั่นเนี่ยได้คนละ หนึ่ง ชุดเซตอีกเช่นกันนะคะ ก็คือ สิบสอง คนเนี่ยสามารถเลือกได้แบบไม่ซ้ำแบบเลยเนาะ โดยชุดเซตในที่ว่านี้นะคะ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ก็สามารถมาดูได้ที่รายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าชุดเซตเนี่ยคือเยอะมาก เออ ใครที่ขาดชุดไหนอย่างไรนะคะ ก็จิ้มเลือกกันได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องพิชิตได้ของรางวัลติด หนึ่งในสามก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่อัปเดตถัดมากันเลยนะคะ สิ่งที่อัปเดตถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของรางวัลใน quest รายวันค่ะ ซึ่งของที่เขาเปลี่ยนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสอง dungeon ระดับสี่ดาวถึงสองดันด้วยกันเนาะ ก็จะเป็น dungeon สถานศักดิ์สิทธิ์นาริวนะคะ กับ dungeon คฤหาสน์ตุ๊กตาอาถรรพ์ค่ะ โดยสอง dungeon นี้นะคะ ของรางวัลที่เขาเปลี่ยนเนี่ย ก่อนหน้านี้ใน patch ที่แล้วเนี่ย ของรางวัลที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นพวกวิญญาณซอนพุงกับอะไหล่ซอนพุงเนาะ ส่วน patch นี้เนี่ยที่เขาอัปเดตเนี่ยของรางวัลกลายเป็นวิญญาณฮึกวอนกับเหล็กฮึกวอนค่ะ ก็จะเป็นสอง dungeon นี้นะคะ ที่เราจะสามารถสะสมของจาก rate ใหม่ล่าสุดตรงนี้ได้นะคะ ส่วนวันเวลาที่เราจะได้ของรางวัลใน quest รายวันตรงนี้นะคะ ก็จะต้องมาดูรายละเอียดในลิงก์เว็บไซต์ patch อัปเดตตรงนี้นะคะ ที่เขาจะอัปเดตว่า quest รายวันในแต่ละวันวันไหนบ้างเนี่ยที่เราจะได้ของรางวัลที่เขาเปลี่ยนในส่วนนี้กันเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นวันอื่นที่เขาไม่มีกำหนดเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ไอเทมในส่วนนี้นะคะ ส่วน dungeon อื่นๆนะคะ อย่าง dungeon สีดาวอันอื่นเนี่ย อย่างเช่นสวนท้ออัศจรรย์กับสะพานปรโลกเนี่ยของรางวัลที่ได้อยู่นะคะ ก็ยังจะเป็นพวกวิญญาณซอนพุงกับอะไรซอนพุงอยู่นะคะ ยกเว้นสะพานปรโลกมั้ง สะพานปรโลกเนี่ยก็คือ จะได้เพียงแค่อะไหล่ซอนพุงนะคะ ส่วนวิญญาณเนี่ยยังคงเป็นวิญญาณซาฮาวานะคะ แล้วก็ dungeon อื่นๆเนี่ยวันเวลาจะได้ของรางวัลอะไรอัปเดตเข้ามากันบ้างก็ตามที่ว่านะคะ สามารถมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์เว็บไซต์ patch อัปเดตในหัวข้อนี้กันได้นะคะ และนอกจากการอัปเดตการเปลี่ยนของรางวัลจาก quest รายวันพวก dungeon หรือว่าสายเจ้าสำนักตรงนี้แล้วนะคะ หรือก็คือสาย พี วี อี เนี่ยก็ยังมีการอัปเกรดของรางวัลตอบแทนจาก quest รายวันสายนักสู้ หรือก็คือสาย พี วี พี ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง quest รายวันของสาย พี วี พี ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชนะในสมรภูมิที่ฐานจักรกลนาริวสามครั้งนะคะ ต่อด้วยสามมงกุฎแห่งหุบเขาลมหวนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นมงกุฎสามแฉกของเบลูก้าลากูนะคะ สาม quest นี้เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเกรดของรางวัลให้นะคะโดยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกค่าประสบการณ์ ค่าชื่อเสียงเงินโกอะไรแบบนี้นะ ซึ่งของในส่วนนี้เนี่ยจะอัปเกรดเพิ่มเข้ามามากขนาดไหนนะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เว็บไซต์ patch อัปเดตในหัวข้อนี้กันได้นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ชัดเจนนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าได้มีการเพิ่มเงินรางวัลในส่วนของท้าทายรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถมาจิ้มดูในเกมได้เลยเนาะในส่วนของท้าทายรายวันเนี่ยที่เขาเพิ่มของรางวัลมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่ห้ากับภารกิจที่เจ็ดนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถมาดูกันได้เลยนะว่าเขาเพิ่มอะไรกันมาบ้างนะคะ หลักๆเลยก็เป็นพวกไอเทม เงินโก ค่าชื่อเสียง ค่าประสบการณ์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าก็เพิ่มจาก patch เดิมมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยละกันนะคะ ที่เราจะได้ฟาร์มเงินโกเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ส่วนในของท้าทายรายสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ความสำเร็จที่ภารกิจที่สามนะคะ กับภารกิจที่ห้านั่นเองเนาะอ่ะก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่าเออตรงเนี้ยก็เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยเออดูดิภารกิจที่ห้าเนี่ยคือได้หินโซถึงหนึ่งร้อยชิ้นเลยนะเออเยอะกว่าแต่ก่อนอยู่นะถ้าจำไม่ผิดมันไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยชิ้นอะเออ <laughs> ส่วนค่าชื่อเสียงนะคะก็ได้มากถึง หนึ่งหมื่น แต้มกันเลยทีเดียวนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็สามารถมาจิ้มดูกันได้ภายในเกมเนาะอัปเดตถัดมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มรายการแลกเปลี่ยนอาวุธแล้วก็เครื่องประดับสำหรับนักสู้หรือว่าสาย พี วี พี นั่นเองค่ะในส่วนนี้นะคะบอกเลยว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ที่ Dragon Express ภายในตัวละครเราได้เลยค่ะซึ่งใช้ของแลกเปลี่ยนเพียงแค่เหรียญสัญลักษณ์ฮงมุนเท่านั้นนะคะก็สามารถแลกไอเทมประดับหรือว่าอาวุธสาย พี วี พี ได้แล้วค่ะหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นเซตแรกๆเนาะเซตข้างต้นนะของพวกพลังงานของกษัตริย์ที่มีชื่อนะคะก็จะเป็นเซตนี้นะคะที่เราสามารถแลกได้เนาะก็จะมีตั้งแต่เข็มขัดต่างหูถุงมือสร้อยคอแหวนแล้วก็สร้อยข้อมือกันเลยนะคะแล้วก็กล่องอาวุธด้วยนะคะซึ่งกล่องอาวุธสาย พี วี พี ที่แลกได้โดยใช้เหรียญสัญลักษณ์ฮงมุนเนี่ยก็จะเป็นเซตของอรุณนะคะซึ่งอาวุธ พี วี พี ที่เป็นเซตอรุณเนี่ยก็จะแลกได้ใน Dragon Express ในตัวละครเราเลยนะคะแต่เพียงว่าสำหรับอาชีพ Summoner รู้สึกว่ามันจะมีการบั๊กแสดงผลนะส่วนอาชีพอื่นเนี่ยสามารถแลกได้เลยนะคะเออเนี่ยพอไอกดทั้งหมดเนี่ยมันก็โชว์มาเลยนะ <laughs> ตอนแรกก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่โชว์ของเราวะกลายเป็นว่าเอออาชีพ Summoner คือบั๊กจ้าแต่อาชีพอื่นๆแลกได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะแลกมาเพื่อทำของสาย พี วี พี แล้วก็อยากจะใช้เหรียญสัญลักษณ์ฮงมุนมาแลกเนี่ยแล้วก็เล่นอาชีพ Summoner เหมือนอายนะคะตอนนี้ก็คงจะต้องรอทีมงานเขาแก้ไขนะเนี่ยอืมไม่มีของแมวเลยค่ะคงต้องรอทีมงานแก้ไขในส่วนนี้นะคะน่าจะเป็นบั๊ก patch นะแต่สำหรับอาชีพอื่นคือแลกได้ปกตินะประมาณนี้นะคะในส่วนของการแลกไอเทมสาย พี วี พี ที่ใช้เหรียญสัญลักษณ์ฮงมุนแลกได้แล้วนะจ๊ะตอนนี้เนาะมาต่อกันที่หัวข้ออัปเดตถัดมานะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนยันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะการแลกเปลี่ยนยันได้ง่ายยิ่งขึ้นคืออะไรนะคะก็คือในส่วนของการแลกเปลี่ยนตรง Dragon Express ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะการที่เราจะคราฟยันเนี่ยปกติเนี่ยเราสามารถทำได้ตรงการเปลี่ยนรูปใช่ไหมซึ่งการเปลี่ยนรูปเนี่ยในแต่ละครั้งที่เราจะเอายันแบบใบเลเวลน้อยๆเนี่ยพวกที่ได้ค่าประสบการณ์แบบ หนึ่งหมื่น ค่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแบบเป็นสิบใบเป็นร้อยใบนะคะจะมากดเองก็เมื่อยมือใช่ไหมมันก็จะได้จากการที่เราจะต้องเปลี่ยนรูปเท่านั้นนะคะแต่ทีเนี้ยไอ้ระบบการเปลี่ยนรูปนะคะที่เราจะเปลี่ยนจากใบค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่น ค่าประสบการณ์สิบใบให้กลายเป็นเพิ่มค่าประสบการณ์ หนึ่งแสน เนี่ย ในโหมดนี้เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนรูปได้นะคะ มันก็กดนานแสนนานใช่ไหม หลายๆคนก็ใช้การมาโครในการปล่อยทิ้งให้มันกดกดให้มันจบๆไปใช่ปะครั้งนี้นะคะเขาก็ได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่เข้ามาค่ะ ให้เรานะคะสามารถแลกเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ตรง Dragon Express เลยนะ ตรงหน้าต่างการแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ยันเพิ่มค่าประสบการณ์ฮงมุนปกติเนี่ยแหละเหมือนกันที่เราทำการ craft เมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเรามาแลกเปลี่ยนตรง Dragon Express ได้เลย ซึ่งมันดีกว่ายังไง มันดีกว่าตรงที่ว่าพอเรากดแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้วเห็นปะ มันสามารถใส่จำนวนตั๋วหรือว่าตัวไอเทมเนี่ยกี่ชิ้นก็ได้ในการแลกเลยนั่นเองเนาะ เท่ากับว่าโดยปกติเนี่ยการ craft หนึ่งใบที่เราจะใช้ใบแบบ หนึ่งหมื่น อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้หรือว่า หนึ่งหมื่น ค่าประสบการณ์เนี่ยสิบใบถึงจะกลายร่างกลายมาเป็น หนึ่งแสน ค่าประสบการณ์ แล้วเรากว่าจะกดเสร็จมันนานใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเรามีไอเทมถึงในส่วนนี้นะคะ เราก็มากดแลกตรงนี้ไปได้เลยค่ะ มีกี่ร้อยใบก็ใส่จำนวนไปแลกเสร็จก็เหมือนกันแลกเปลี่ยนไอเทมปกติอะเออ มันก็ไวยิ่งขึ้นไง ไม่ต้องมารอเอฟเฟกต์การผสมการ craft ไงนึกออกไหมอะตรงเนี้ยไอมองว่ามันดีงามมากเลยนะ <laughs> ซึ่งการแลกทั้งหมดตรงเนี้ยก็มีให้แลกได้ตั้งแต่ยันอัปเกรดรวดเร็ววิถีฮงมุนตั้งแต่ ห้าหมื่น ค่าประสบการณ์นะคะ จนถึง หนึ่งแสน ค่าประสบการณ์ต่อด้วย ห้าแสน ค่าประสบการณ์ แล้วก็ หนึ่งล้านค่าประสบการณ์ตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของ หนึ่งล้านค่าประสบการณ์เนี่ยเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มในการแลกนะคะ ครั้งละ ห้าสิบ โกตรงนี้เนาะ แต่ไอมองว่า แลกกับการที่เราเสียเวลารอเอฟเฟกต์ craft เนี่ย อันเนี้ยก็แบบไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ เออ ถือว่าดีงามมากเลย <laughs> แต่ว่าฟังก์ชันการแลกเปลี่ยนในตรง Dragon Express ตรงนี้นะคะ มันจะใช้ได้เฉพาะยันค่าประสบการณ์ที่ cooldown สองวินาทีนะ ถ้าเกิดยันค่าประสบการณ์ของเรามีแบบที่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในส่วนนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้การแลกเปลี่ยนตรง Dragon Express ได้นะคะ มันก็ยังคงต้องใช้ในส่วนของการเปลี่ยนรูปหรือการ craft ตรงฟังก์ชันตรงนี้อยู่แบบปกติเนาะ ทีนี้นะคะพอเราพูดถึงในหัวข้อการแลกเปลี่ยนยันค่าประสบการณ์ที่ง่ายขึ้นนะคะ เพียงแค่คลิกใน Dragon Express ไปแล้วเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่อายอยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะอายเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าเป็นอีกกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่ หรือแม้กระทั่งผู้เล่นหลายๆคนที่รอคอยการอัปเดต ยู อี สี่ ใช่ไหม ซึ่งบอกเลยว่าใครที่รอในส่วนนั้นนะคะ ให้รีบมาเริ่มเล่นเกมได้ตั้งแต่วันนี้หรือว่า patch อัปเดตนี้เป็นต้นไปได้เลยนะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมห้องลับของฮงซิลนั่นเอง เออ ซึ่งอายเชื่อเลยว่ายิ่งใครเป็นผู้เล่นเก่าๆที่แบบว่าเคยผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วนะ คงแบบไม่ควรพลาดอะนึกออกปะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมนะคะที่เราสามารถเก็บเลเวลไวติดจรวดกับ dungeon พิเศษตรงนี้นี่เองค่ะ หรือก็คือห้องลับของน้องฮงซิลนะคะ อื้อหือ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดมากๆเลยนะ ใครที่ไม่เคยสัมผัสเนี่ยรีบมาสัมผัสได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมมันรันไปแล้วนะ มันก็เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะ ตามแพทอัปเดตเนาะ แล้วก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนกันเลยนะคะ โอ้โห คือนานมากอะ เอาจริงนะ ซึ่งตรงเนี้ยบอกเลยว่าผู้เล่นหลายๆคนนะ โดยเฉพาะแบบผู้เล่นปัจจุบันเนี่ยที่เขาเล่นกันอยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ย กิจกรรมนี้นะเป็นกิจกรรมที่ทุกคนแบบ อื้อหือ โหยหวน ขวนขวายอยากได้มากที่สุดแล้วด้วยซ้ำนะ อายเชื่อเลยว่าแพทอัปเดตในรอบนี้เนี่ยหลายๆคนไม่ได้สนใจ raid ใหม่กันหรอก เขาสนใจกิจกรรมห้องลับของฮงซิลนี่แหละ <laughs> ซึ่งก็ตามที่บอกไปนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ มันได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะมากๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณสำเร็จ quest รายวันใน dungeon พิเศษนี้เท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้ค่าประสบการณ์เริ่มต้นอยู่ที่ สิบแปด ล้านเป็นต้นไปเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่น้อยๆนะคะ บอกก่อนเยอะนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดยิ่งมีเทคนิคในการกดซุปโอสถที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในค่าประสบการณ์นะคะ พวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะ ในการกดเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในการสำเร็จต่อรอบนะคะ ซึ่งวิธีการลงเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณนะคะ มาที่แมปแอ่งน้ำสวรรค์นะคะ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี พิเศษกับน้องฮงซิลตรงนี้นะคะ สามารถมารับกุญแจรายวันตรงนี้ได้นะคะ เทคนิคในการเล่นนะ บอกเลยว่าหลายๆคนนะ ถ้าเกิดเขาลงกันแบบช่ำชองในกิจกรรมนี้แล้วนะคะ เขาจะไม่เริ่มลงตั้งแต่วันนี้หรอก เขาจะสะสมกุญแจไปเรื่อยๆค่ะ และก็ค่อยกดซุปเพิ่มค่าประสบการณ์ทีเดียวในการลงค่ะ และมันจะได้ค่าประสบการณ์ที่แบบโอ้โหมหาศาลคูณมหาศาลมากๆเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้ก็ตามที่เห็นนะคะ ไอก็ลงมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า เป็นกิจกรรมที่แบบง่ายมากเลยนะ ตัว monster ในดันไม่ได้ยากเลยค่ะ เลเวลน้อยๆก็สามารถลงได้นะคะ แต่ทางที่ดีเนี่ยควรจะเลเวลหกสิบนะคะ เป็นต้นไปเนาะ เพื่อจะได้มาเก็บเลเวลฮงมุนกันในส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเลเวลฮงมุนในปัจจุบันใน patch เรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า ฮงมุนนะ ซึ่งก็คือใช้ระยะเวลาในการเก็บเลเวลตรงนี้เยอะมากๆเลยนะ ไอขอบอกเลยใครที่ยังไม่ตันนะคะ ควรรีบมาทำกิจกรรมนี้แหละ แถมกิจกรรมนี้นะอยู่กับเราแบบยาวมากๆเลยนะ ก็มาสะสมกุญแจรายวันกันได้นะคะ ยังไม่ต้องเริ่มลงก็ได้เนาะ แต่ไม่ใช่เก็บกุญแจเพลินแล้วก็ไม่ทันได้ลงในระยะเวลาที่เขากำหนดด้วยนะ เออ อย่าลืมดูระยะเวลาที่เขาหมดเขตกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ คือแบบว่าเก็บสักแบบให้สิบดอกหรือยี่สิบดอกไปก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยมาไฟท์ลงทีเดียวในวันเดียวแล้วก็กดสูบโอสถอะไรแบบนี้มันจะคุ้มค่ากว่านะ ซึ่งกุญแจนะคะก็สามารถไปคุยกับน้องฮงซิลได้รายวันนะคะ ก็ได้วันละดอกเนาะ แล้วก็การลงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็บอกเลยว่า อืม ระวังแหลกด้วยนะคะ <laughs> ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะว่าสำหรับใครที่คอมสเปคไม่แรงเนี่ยอย่าลืมลดภาพโลต่ำๆไว้นะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ อื้อหือ <laughs> ยัง lag เลยอะขนาดอายแบบว่าคอมสเปคก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ แต่ว่าไอเปิดเอฟเฟกต์เต็มเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ และนอกจากได้ค่าประสบการณ์ในการจบ dungeon ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาส drop ของรางวัลใน dungeon ด้วย ซึ่งหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกยันเพิ่มค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็เห็นป่ะใน patch นี้เนี่ยเขาก็มีการแลกเปลี่ยนยันที่แบบว่าใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วด้วยใช่ไหม เราก็มาฟาร์มยันในดันนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งยันที่ drop ในดันนี้นะคะ ก็เป็นยันพิเศษด้วยนะ ที่ cooldown เพียงแค่ สอง วินาทีเท่านั้นนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยอะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยใน dungeon นี้เนี่ยก็มีโอกาส drop ของอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไปดูข้อมูลในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ได้นะคะไอก็จะแปะไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าตรงกล่อง description เช่นเคยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีเหรียญพิเศษที่เราสามารถสะสมไปแลกของรางวัลได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเหรียญห้องลับฮงซิลรุ่นที่ห้านะคะ เหรียญนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็คือเอาไว้แลกไอเทมพวกชุดแฟชั่นต่างๆตรงนี้นี่เองค่ะนี่ซึ่งใครยังไม่มีชุดเซ็ตพวกนี้นะคะ ก็สามารถสะสมเหรียญแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ไปแลกชุดเก็บเอาไว้ได้เลยเนาะบอกเลยว่าชุดน่ารักมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดกบทอง ชุดน้องหมูนะคะ ตามที่เห็นเลยเนาะ โดยรายละเอียด patch อัปเดตทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะอ่านเพิ่มเติมในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถคลิกไปอ่านที่ลิงก์เว็บไซต์ patch อัปเดตที่ซ่อนกลุ่มเงามืดตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวลิงก์เนี่ยไอก็จะแปะไว้ใต้กล่อง description นะคะ หรือก็คือใต้คลิปนี้เนาะ และสำหรับวันนี้นะคะไอก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไอครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะไอจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ